เปิดภาพล่าสุดณเดชน์ญาญ่าหวานต่อหน้าครอบครัว ล่าสุดณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่า อุรัสยาได้บินลัดฟ้าไปอยู่กับครอบครัวของฝ่ายหญิงที่เมืองออสโลประเทศนอร์เวย์โดยสาวญาญ่าและหนุ่มณเดชน์ได้มีการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวอวดความหวานสุดๆต่อหน้าครอบครัวและเพื่อนๆทั้งจุจิ๊บทั้งกอดบอกเลยว่าน่ารักมากคู่นี้เขารักกันมา10 กว่าปี แต่ความรักยังเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนแถมยังมากขึ้นเรื่อยๆบอกเลยว่าฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซึ่งสาวญาญ่าก็ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Happiest Sweetest Love Filled Day งานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆเข้าแสดงความคิดเห็นและกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียว เปิดภาพล่าสุดณเดชน์ญาญ่าหวานต่อหน้าครอบครัว ล่าสุดณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่า อุรัสยาได้บินลัดฟ้าไปอยู่กับครอบครัวของฝ่ายหญิงที่เมืองออสโลประเทศนอร์เวย์โดยสาวญาญ่าและหนุ่มณเดชน์ได้มีการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวอวดความหวานสุดๆต่อหน้าครอบครัวและเพื่อนๆทั้งจุจิ๊บทั้งกอดบอกเลยว่าน่ารักมากคู่นี้เขารักกันมา10 กว่าปี แต่ความรักยังเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนแถมยังมากขึ้นเรื่อยๆบอกเลยว่าฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซึ่งสาวญาญ่าก็ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Happiest Sweetest Love Filled Day งานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆเข้าแสดงความคิดเห็นและกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียว